สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่นเกม Escape Running Head นะครับ
ไปไงครับพี่ Nino
โดดครับ ก็เปิดมานะครับให้ลงมาแล้วก็เลี้ยวด้านขวาก่อนเลยนะครับ เทคนิค ขวายาวมาแล้วก็ตรง ถ้าเราเจอก็โดดข้ามนะครับ แล้วก็ตรงแล้วก็เดินมาครับ ก็ขึ้นสีแดงนะครับ พอขึ้นสีแดงเสร็จนะครับ ให้เราเดินตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เสร็จปั๊บแล้วก็ถอย เดินต่อมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายยาวๆเลยครับ แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวา ก็เดินตรง พ่อถึงแล้วพ่อไปไหนอะพ่อ
พ่อ
พ่ออยู่ไหนครับเนี่ยโอ๊ย
พ่อต้องกลับมาเกิดใหม่ครับ
ไม่รุด ไม่รุดแป๊บนึง เอาพ่อกลับมาเกิดใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับพ่อพ่อ
อันนี้ผมไปไม่ได้อะเขาบอกว่าอะไรอะครับ
เจอมันหัวโตแล้วต้องล่อไปทางอื่นมั้งครับ
หัวโตหรือเหยียบหัว
ไม่ได้ไม่ได้เหยียบหัวก็ไม่ได้ไม่พ้น
เหยียบหัวก็ไม่ได้ ไปยังไงครับเนี่ย ถ้ามีใครรู้บ้างครับ
เออ ไปแล้วมันติดเฮ้ยต้องไปทางอื่นไปทางอื่น
โอ้พ่อตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ
สีแดงสีแดง
หลอกทาง เพราะตรงนี้มีกดที่ set spawn นะครับ set spawn point
โอเค
ฮึบทุกคนระวัง ฮึบเป็นไง professional โหดเลยแล้วจะผ่าน stage หนึ่งแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยพ่อไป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 เข้ามา จริง รอดแล้วไปกันต่อเลย stage สอง
อุ้ยอุ้ย
ด้านขวาก็มีประตู สวัสดีเพื่อน พ่อเราหายไปไหนอะเพื่อน
นี่แล้วนี่แล้ว
อุ้ย พ่ออยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
เว้ย หวาดเสียว
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเดินขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรง แล้วก็เลี้ยวขวา
มีมีทั้งซ้ายและขวาเลยอย่าเพิ่งไป โอ้จริงเหรอเลี้ยวได้เหรอ
โอ้ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีก
โอ้ยวิ่งตามเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละเจอแล้วจุด
รอดแล้ว
set spawn
ทุกคนไปกันเลย
ไปทางนี้ทางนี้ต่อ
หนึ่งสอง
<laughs>
ตาย ไม่ไม่ทันคาดว่ามันจะมี
เอาละอันต่อไปลื่นยังไงนะจำไม่ได้ละ
พ่อระวังนะ
ชิดขวาไว้
ที่ขวาไว้
ชิดขวาไว้
มันเลื่อนจริงๆอ่ะ
มันลื่นจริงๆชิดขวาแล้วต้องชิดซ้ายชิดซ้ายแล้วชิดขวาอือ
ดูพูดจริงๆ
อ้า
พ่อเป็นอะไรเป็นอะไรอ่ะ
ไหลไปชนหน้ามันตายเลย
รอดแล้ว หนูรอดแล้ว ไหนเราทำมาทางนี้นะครับปึ้มพ่อหนูได้เซนบอลอีกอันหนึ่งแล้วนะหนูรอพ่ออยู่
โอ้โหรวดเร็วมาก
อยู่อย่างไกลๆ Hello นายอะ อะไรเนี่ย
ไปไหนก็ไม่รู้นี่
ทางไหนครับเนี่ยโอ้โห ขอโทษครับพี่
ได้แล้วซิสปอนอีกอันหนึ่ง
เดินตรงมาฮะได้แล้วไป stage ที่สามแล้วนะครับ จบ stage ด้วยความเร็วเลย
จบอย่างงงๆนะครับ
โอ้ด่านทะเลทราย
ทำไงโดดลงไปเหรอ
ทรายโดนเลยครับเอื้อตาย
เอ้า
ไม่ใช่
เพื่อนๆดูอยู่
วิธีการนะครับ ให้เราเดินออกซ้าย ซ้ายโอ้มาแล้วโลมาก็ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอาชีวิตรอดให้ได้นะ
สวัสดีสองหัวเลยเหรอสองหัวเลยเหรอต่อกันเหรอ
สองหัวสองหัว หัวเดียวก็แย่แล้วสองหัว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ระวัง หมุนหมุน
super speed run
โดด อันนี้มันจะหมุนเหมือนกันนะมันขึ้นไปแล้วเราหมุน เอ้ย
speed run speed run
ไปสีแดงไปสีแดง
มันสีแดงนะนั่นไงเส้นบอล ทำไมอันนี้ไม่หมุนอ่ะ นี่ หวัดดีนายนะ
รวดเร็วมากรวดเร็วมาก
ถ้า game เขาให้บินได้นะครับก็ดีเลย ทำไมยังไงอะเนี่ย อุ้ยทำไมอันนี้แรงจัง โอ้ my god speed run speed run
เดี๋ยวชนมันออก เอ้ยเกือบชน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปเลย
โอ้ ไม่น่าเลย เอาปีกผมหายอ่ะอุตส่าห์เสียเงินไปตั้งเท่าไหร่ทุกคน กี่บาทนะทุกคน สิบบาทใช่ไหม โอ้ เหลือแค่สิบบาทเลย โอ้โหหมุนหัวสติ้วเลยนะนายนะโหสองตัว ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ ห้องนี้ไปทางไหนครับเนี่ยมีใครรู้บ้าง ตรงนี้เหรอเฮ้ยไม่ไม่ไม่ ฮึบเออ speed นะน้ำฟังเฮลอน เฮดรันนะเฮดรันนะเฮ้ยเกือบเกือบนะนาย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะพ่อ ตอนนี้พ่อไม่หูนะ เดิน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 เข้าไปครับมืดมากครับตอนนี้เหมือนจอกำลังจะแตกนะครับ มืดสุดๆเราเลี้ยวออกมา ทักทายมันหน่อยหวัดดีหวัดดีมันจะไม่สามารถขึ้นสีส้มได้นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะมานี่ นี่อ้าวไม่มาอีก ไม่เป็นไรครับนี่ทุกคน ดูนี่สิครับวันนี้ speed มากเลย มันเรียกว่าอะไรครับวงล้อหมุนเหรอ หรือเป็นล้อรถยนต์ stage สี่แล้วนะครับ ผมมียี่สิบเหรียญแล้วกลับมาเท่าเดิมเลย มีกี่ stage ครับได้สิบ stage เลยเหรอ มันจะเยอะขนาดนี้ นี่ เพิ่มเพิ่ม ฉันไม่กลัวนายแล้วสวัสดี โอ้โห หัวอย่างใหญ่ หัวใหญ่ไปไหน ทุกคนเราโหนี่หัวกี่ชั้นครับเดี๋ยวเรามานั่งนับกันครับหนึ่งสองสามสี่สี่ชั้นนะครับ วันดูทีโฟ อันนี้หัวใหญ่พ่อโหถ้าพ่อมาดูนะครับจะเห็นหัวใหญ่ผมอยากลองกระโดดไปหัวบนหัวมันมาก นี่ครับ โอ้ยผมจมเข้าไปในหัวมันน่ะ เฮ้ย หัวใหญ่จริงๆ อย่าอยากกินผมอยากกินผมอย่าอย่าผมไม่อยากให้คุณกินนะ นี่อันนี้ก็ขึ้นบันไดไปเลยนะครับแล้วขึ้นบันไดอีกทีนึงครับ อันนี้ ทุกคนประตูไหนดีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคประตูนี้ จะนับทำไมเนี่ยโอ้โหตาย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  งั้นเอาอันนี้สองทีก่อน โอ้ตาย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 งั้นเอาอันที่สามดีกว่า นี่ ห้องมันไม่เหมือนกันด้วยนะครับเนี่ย หรือห้องมันเหมือนกันผมก็งง อะไรครับเนี่ย โห ทุกคนที่คือเข้าช่องเข้าประตูที่สามนะครับ โผล่เจอทันที เอ้ยผมไม่ตกล่วงเลย ผมกำลังพูดว่าผมยังไม่ตกล่วงไปในลาวา แต่แล้วผมก็ตกล่วงจริงๆด้วยแหละ นี่มานะครับโอ้โห โอ้โห หัวอย่างใหญ่ แต่ตัวอีกตัวหนึ่งใหญ่กว่านะครับ ทางไหนครับเนี่ย โอ้น่ากลัว ทางนี้ ทางไหนอีกอะ ทางขวา ขวาไว้ขวาไว้ก็ชิดซ้ายแล้ว ทางนี้ ติดที่ห้าแล้วอือหือ อือหือ ไปถึง stage ไหนครับเนี่ย ผมพูดจริงๆ ผมโดนกินไปประมาณห้ารอบนะไม่เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าผมโดนกินไปเท่าไหร่นะไม่ได้รับ สวัสดี เออผ่านได้ฮึบเออโอ้โห ต้องใช้วิชาปลากลัวที่ เรียนมา เดินตรงไปเลี้ยวซ้าย เดินตรงไปเลี้ยวตรงแล้วก็เดินตรงไปเลี้ยวขวา เอาทางตัน ฮึบเหยียบหัวมันเหยียบหัวมันเป็นไง skill ขั้นเทพ เหยียบหัวมันเหยียบหัวมัน skill ขั้นเทพอีกแล้ว เดินขวา เดินตรงไป เดินขวา ตึ๊กตึ๊กกระโดดสองขั้นถึงแล้วครับ yes ท่านผู้ชมเราถึงแล้วนะครับ อะไรครับเนี่ย มีนี้ด้วย แปลว่าห้ามเก็บเหรียญนั่นเองครับ คือผมอยากได้เหรียญเอาไปซื้อของไง แต่พอเก็บเสร็จปั๊บแล้วมันเป็นแบบเนี้ย <laughs> โดนหลอกกลายเป็นแบบกลายเป็นวิ่งเข้าไปแล้วก็ตายเลยนะครับ โอ้โหหวัดดีนายนะ โห ทุกคนผมจะแคปภาพดีไว้ <laughs> โอ้โห น่ากลัวสุดๆ อันนี้พัง เอ็นไงโหหลอกผมไม่ได้หรอก หลอกผมไม่ได้จริงๆ อันนี้ อันนี้ เราต้องเช็คก่อนดีๆนะครับเนี่ยเช็คดีๆ เศษหกแล้วอ่ะอืม เศษหกแล้วโห เศษหก เศษหกแล้ว มืดมาก นะครับ มืดกว่าที่คิด เราจะให้ดูนะครับ แฮ่แฮ่ ไม่เอาอะน่ากลัวเออ น่ากลัว กลัวแบบมี jump scare นะครับ game นี้ Oh my god Oh my god เตะหก Oh my god Oh my god อย่าบอกนะทางตัน เข้ามาไม่ได้เว้ยเว้ยเว้ย Oh hell no เดินขวานะครับ ชิดขวาไว้ทิก ทิดขวาไว้ <coughs> เดี๋ยวเรามาซ้ายโอ้โอ้ my god คือทางตันพูดจริงๆ ครับคือทางตันยังไงยังไงก็ตันฮะ ทางตันฮะ โหน ไม่มีหนทางแล้วอะหนทางแล้วอะหนทาง ทุกคนผมไปไหนไม่ได้จริงๆอะ ทุกคน เราจะติดอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย เออไม่ได้ดราม่านะ เฮยโย หลบไปหน่อยได้ไหมอ่ะฮึ มีอะไรให้ซื้อบ้าง หน้ากากอะ speed up ห้าสิบนะ second โอ้ เสีย Robux อีก อุ้ย ตายไปคนละ เพื่อนจะตายเพื่ออะไรอ่ะโคตรจริงๆ ซื้ออันนี้ให้คนอื่น <laughs> ทุกคนเรามาดูหน้าหน้าได้ไหมอ่ะ พ่อ
อืม
หนูซื้อเมสหน้ากากเฮดตัวนั้นไปอ่ะ แล้วหนูก็กลายเป็นหัวหน้ากากตัวนั้นเลยอ่ะ ผมอยากรู้ว่าผมอยากดูหน้าตัวเองอ่ะโอ้โห game ติงตองอ่ะ ผมอยากดูหน้าตัวเอง หลบไปข้าก็คือเพื่อนนายนะ อยากกินข้าเลย ตอนผมก็จะติดอยู่ที่นี่อีกสักพักนะ โอ้ย เหนื่อยกำลังใจ รอคลิปหน้าดีไหมเนี่ย เออ ทุกคนคือผมออกไม่ได้แล้ว เราไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ